ให้สร้าง จะคือบ่แค้นมาแถวนี้ก็ได้ ให้ใช้มือใช่บ่ <laughs> โดย
นี่ไงแห้งว่า
เอาสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
อันซื้อมาให้เพิ่นแต่ว่าปั้นให้เจ้าบ่สิปั้นให้สร้างกินนำบ่
เพราะว่า
คือสิอุ่นเนาะเป็นตาอุ่นแท้
อืม
เป็นตาอุ่นแท้
ตั้งแต่รุ่น
เป็นตาอุ่นเนาะ
ฮ้อนนี่ ฮะ
ว่าอันนี้แหละ
เป็นยัง
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะ อยู่เฮือนเอโมพี่น้องเอ้ยโดยยามสวยๆเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็มาฝนตกพี่น้องทางเฮือนเพิ่นกะ แบบพายุเข้าเนาะ มาว่านี่แห้งแล้งมื้อนี้แบบฝนตกคักไอ้ลิ มาสวยๆหน่อยหนึงพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเนาะได้กินอึ่ง <laughs> โดยหากว่าตลาดอันพ่นซิมนะทางเขามานะเพิ่นยังบ่ทันแบบลงเลยนะ
มื้อวันพุธพู้น
อ๋อโดย
นี่ก็มื้ออังคาร
วันนี้ก็เลยเขามาหาไอ้โมคือเก่าพี่น้องยังบ่มี ส่วนอาเพิ่นขายถูกได้พี่น้องหาสิบพันได้หลายหลายเนาะอึ่งนะแต่ว่ามื้อนี้บ่มีซ้ำยังบ่ถึงเวลาเปิด <laughs> โดยเอาพี่น้องเดี๋ยวสิ
มื้อวันพุธพู้น
โดย โดยพี่น้องเนาะอ้าโหแปลงทรงผมอยู่ทางนี้ สบายดีอะโม
สบายดี
อ่าจังได้ลูกมื้อนี้คือบ่ได้ยินเสียงเลย
นอน
อ๋อเพิ่นรับเลย อ๋ออันนี้จะเป็น ทางเฮือนน้องอาตีพี่น้องจะเพิ่นเอามาได้ใส่เนาะปลาแห้งแบบเพิ่นมาขายหั้นนะ แต่บัดนี้ก็ได้ซื้อซอยเพิ่นซะถุงหนึ่งเนาะ มาให้เอโม โดย
เอาให้สร้างชีวิตจักหน่อย
สร้างเพิ่นก็กินในนี่แหละว่ายามเว้นแม่นบ่ อ๋อว่านี่ผัดเจ้าเอาหยังให้เพิ่นกินซะวานี่
ซื้อลาบซี้น
ซื้อลาบซีนเอามื้อนี้ได้สาลาบหยัง
มื้อนี้บ่ บ่มี มี
บ่มี
มีแต่ปลาส้มถุงเดียว
คิดว่ามื้อนี้ลาบงัวว่านี่ลาบซีน <laughs> มีแต่ปิ้งอันนี้ให้เพิ่นกินก็กินอยู่ติ ปลานิลแหละ แบบเพิ่นมามาขายก็เลยซื้อซอย เห็นว่าเออสิมาหาเจ้าก็เลยซื้อมาให้เจ้าเลย อยู่เฮือนก็ เฒ่ากินบ่ได้พี่น้องบ่มีแขวมันแห้ง ทรายเพิ่นก็เหลือเนาะหลายแฮง น้องม่วนรับแล้วบ่
อืม
เบิ่งดู เบิ่งก่อน <laughs> ว้าติโต คือนอนบ่ให้มูนหมอนเลย อ้าพี่น้องมึงนี่ นอนคักนอนแหน่เลย <laughs> บ่หนาวบอกไอ้หมอคือเปิดพัดลมใส่
เปิดให้มันแห้ง
เออ อ้าแต่เช้าแท้อันนี้ ว่านนี่บ่หรือมื้อนี้
มื้อนี้
ไปสร้างเพิ่นกินเนาะ หลายโตเติบเลยพี่น้องเอ้ย พอกินอยู่ดอกปิ้ง เพิ่นกินข้าวเช้าแล้วบ่หรือยังนี่
มันกินแล้ว
เพิ่นกินแล้ว <laughs> แบ่งบ่ <laughs> แบ่งบ่เท่ากันบ่ได้เดะ อืม
กินแล้ว
เพิ่นสิให้สร้าง จะคือบ่แค้นมาแถวนี้ก็ได้ ให้ใช้มือแท้บ่ <laughs> โดย
นี่ไงแห้งแล้ว
เอาสบายดีเด้อ
เราสบายดี
อันซื้อมาให้เพิ่นแต่ว่าปั้นให้เจ้าบ่สิปั้นให้สร้างกินนำบ่
เพราะว่ามันบ่ได้กิน
อืม เป็นก้อยปูน เจ้ากินแล้วบ่ซะข้าวเช้านะ
กินแล้วกิน
อืม กินเห็ดทั้งเทิงพี่น้องเห็ดได้แล้วงามแฮงเลย บ่ก้อยปูนบ่ ก้อยเป็นอยู่บ่
มาแล้ว
<laughs> เด้ไอ้โม่อะไรของเฮา เฮาเฮ็ดบ่เป็น
มาว่าจับเหรอ
ไอ้โม่นั่นนะต้นโตแบบเหมาะสมน่ะติ เหงื่อออกแต่เช้าแท้ <laughs> โดยสบายดี ว่าน้ำก้อนจะซื้อซองอันนั้นได้บ่ เอารถไผไปซื้อใส่ไอ้โม่
ขี่รถไปชนกัน
อืมบ่มีรถเนาะ
อืม
กินข้าวเช้าแห้งอะไรเนาะ ได้หยังกินมื้อนี้
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาอะไรคือปลาคือกัน
เนอะ
<laughs> มีตู้พังเพลงนำ เนาะ งามแฮงอะไรเนาะ ลูกรับแล้วบ่ได้ซักเครื่องบ่ไอ้โม่มื้อนี้ มีเครื่องซักอยู่บ่ มีเครื่องซักอยู่บ่ ซึ่งหยัง <laughs> แนมเบิ่งแนมเบิ่งแนมเบิ่งผู้บ่าวก้อยปูนบ่ <laughs> เออ ซึ่งแท้ซึ่งว่ะ <laughs> คิดว่าแนมเบิ่งหยังเออห้องเราไปก้อยปูนซอยแน่นี่
อ๋อเป็นยืนกันแหละ
<laughs> เอาให้เพิ่นยืนเบิ่งบ่ให้กำลังใจเนาะ
เออ
<laughs> ใส่น้ำลายเนาะ อ๋อ เพิ่นเพิ่นใส่อันนั้นเนาะงามแฮงเลย บันไดทางขึ้นพี่น้องงามคักเนาะ อืมอันนี้จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะเอ้ยโม สังโครก
ใส่เธอใส่เธอ
บ่มีรถไปอะไรพี่น้องบัดนี้อยู่เรือน อยู่เผาสร้างนั่นแหละเจ้านะ <laughs> ก็คือบ่แม่นแน่นั่นแหน่ฝนตกมันบ่มันแฮ่งสิบ่อันนั้นบ่
อืม
รถนะ
ลองเอาออกไป
อืม เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงบ่ได้เปียกบ่ไอ้โม
โอ้โห นอนบ่ได้หมดคืน
นอนบ่ได้เบิดคืนปอ
หันหมดกับเป็นประตู
มันตกแฮงเนาะคืนวานนี้ได้บ่แม่นคืนนี้ ตอนประมาณ ห้าโมงนี่
เอาดีๆได้
ฝนตก หาวนอนล่ะ
อ๋อเอ๊ะดังนี้
เป็นคอยปูนเนาะ เดี๋ยวก็ขึ้นได้แล้วมีดาบมีบันไดเลย บันไดก็กำลังเฮ็ดพี่น้องเนาะ ลูกจะรับแต่ตอนใดอะโม
หลับไปตรงนี้
อืมรับโดนแล้ว มื้อนี้บ่ได้หยอกกับลูกแล้วว่านี่หยอกแท้หยอกว่า
บ่ได้นอนเมื่อคืน
อืมมัน
ตื่นขึ้นมาเบิ่งโมงสิบสองโมงหลิ้นโทรศัพท์ต่อ
มันมันฝนตกขนาดนั้นเนาะ เปียกเบิดเลยเพิ่น
เปียกเพราะว่า ส่งเสื้อก็เปียก
อืม มีแต่ว่า นั่นก็ได้อยู่เรือนแหละ <laughs> สิบ่ได้ตากฝนแข่งฝนแหละ มันฝนตกจังมัน
เนี่ยไปทางไรก็หัวเนี่ยไปทางไรก็หัว
หัวเบิดเลยพี่น้องเนาะ มันเป็นนำมุงหลังคาบ่หรือว่าเป็นนำอันนั้น
ยังก็สี
สังกะสีมันเนาะ อืม
นะคะ
เพิ่นแนมเห็นปูนก็ว่าลาบปลาเบิ่งนี่
ฮะ เนี่ย เออ เจ้าบ่แม่นบ่ อืม
อุ้ย คือสิอุ่นเนาะเป็นตาอุ่นแท้
อืม
<laughs> เป็นตาอุ่นแท้
ตั้งแต่รุ่น
เป็นตาอุ่นเนาะ
ฮ้อนเลย ฮะ
ว่าอันนี้เลย
เป็นยัง ต้องนอนเทิงผูก มาแต่แล้ว
เขาคิดว่าห้องนอน
ถึงนอนก็ได้
บ่ ห้องน้ำ
มันหอมอยู่บ่
ฮะ
มันหอม
บ่ว่าคิดว่ามันคืออันนั้นแท้ว่าเฮาบ่รู้ว่าห้องน้ำ
เนาะ
แต่พอเพิ่นใส่อันนี้
งามเป็นงาม
งามเนาะ เป็นโบกและไวแฮง
ทางนี้
คนคนก้อยปูนข้างนอก สิมาซอยบ่ หรือสิมาเบิ่ง <laughs> สิไปก็บ่ไปติ ไป เจ้าบ่ บ่อันนั้นกะ บ่ได้ธรรมดาเด้อซั่นเนาะอันนี้นะ ตอนตอนจักปีเนี่ยโม
สาวเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดปีติ
สิบแปด
แม่น คือสิบหกปีแท้ <laughs> ผู้คนแต่แต่เป็นสาวงามได้ มีหูปหลายเนาะเจ้าเนาะ บรรยากาศเนาะ
ลองหาครับ ร้อนเท่
อืมอยู่นั่นแหละมันจังอุ่น <laughs> อ้าว วาย
อะไรก็ไม่จะคิด
อืม
เดี๋ยวไปทางไหนก็ไม่จะคิด
อืม ลูกนอนเลยนั่งยิ้มนะเจ้าเดี๋ยวลูกตื่นก็เออ อืม
เจ็ด สองสาม สองสามหนึ่ง
น้องข้างนอกเนาะ เพิ่นใส่ท่อเรียบร้อย ปิดไหม ปิดไหม <laughs> คือได้ยินตลอดเลย
อืม โอ้มันค่ะ
เนี่ย
จ้า
มันค่ะ
อืมฝนตกเลยมีนะ
พอไหมเนาะเออพอได้เนาะ
ปิดไหมโม
โอ้ย
งามนะ
เอาดิ
เออห้องกับพี่ไพ่น้ำแบบนั้น
อืม คักแหละ <laughs> เอาไปนั่งนั่งก็ได้
อ่อนปีไทย นอนแล้วกัน
อืม ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกก็เปียก อิหยัง
มีบนหนัง
เพิ่นขึ้นเทิงผู้เดียว <laughs> ขึ้นเทิงขึ้นแต่เฮ็ดบันไดบ่
เรามีเสียงหนัง
บ่เห็น สวยงามมากเลย งามเนาะบันไดเจ้าเนาะ
ถ้าเกิดวันพุธ
เราบ่ได้เกิดวันพุธ
เกิด
เกิดวันจันทร์
เกิดวันแจ้ง
งามกว่าหมู่
เกิดวันแจ้งบ่
<laughs> แม่น งามเนาะ
อ้างามมาเลย
บันไดเพิ่นพี่น้องเอ้ยงามคักอะไร
งามงาม
อิหยังนะ อิหยังอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสร้างวะ แม่นบ่
มันขับเอิม
อืม
อืม
<laughs> ทางใดเบิ่งเบิ่งเบิ่งส่องมันก่อน
เอออื
เออโทษที
ม
เปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
นี่นะ นก
อืม
ปลา เอาเหือนปลาพอดี นก ก็มี
ลูกจะกินข้าวแล้วบ่ก่อนนอนนะกินแล้วบ่ ได้หยังให้กิน
มีมามามาอืม
อืมมาม่า
อืม เขียนหัวเลย
อืมพี่น้องเอ้ยอาบน้ำนี่บ่เอ้ยมองมื้อนี้หรือยัง
ยัง
ยังนะคะเบิ่งเอ้ยหนาวๆซ้ำ
เป็นหวัดอยู่
<laughs> อืม
วันนี้แข่งคนไปซื้อแล้ว
บ่ ฝนตกซ้ำเนาะ แล้วก็ อัน กินน้ำเย็นใส่อีกแห้งอันนั้นแหละ
ตัวแม่
ป้าเอามาใส่ใส่ให้สร้างเพิ่นกินนะ
ฮะ
ซื้อวานนี่บ่
มันบอกเสียงสูง
อืมปิ้งให้เพิ่นกินถ้าว่าตอนสวยถ้าว่าบ่มีก็ ฝนตกแม่งอันนี้ขึ้นเฮือนเต็มเลยเนาะ
โอ้ยเมื่อคืนนี้วีแวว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 อยู่
อืม โอ้โอ้ แถวเทิงหมูแห้งเต็มเลย ระวังหูน้องมนต์เด้อเขาแล้วยากให้ได้นะ
กลางหมู่คืน
บ่ มืดครึ้มมาแล้วมื้อนี้ฝนสิตกอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
อย่าตกมาได้
เบิ่งแน่จะเบิ่งท้องฟ้า นี่คือฝนสิตกมาอีกเลย มื้อนี้ก็จักว่าแล้วเนาะ งามเลย พอดีอุ่นแหละ
ไม่เลอะ ไม่เลอะ ไม่เลอะ
อ๋อสร้างเพิ่นมาเฮ็ด
ไม่เลอะ
หมดไปรถเจ้าบัตรรถกาแฟแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ
ไม่แล้ว
ไม่รู้ <laughs> แซ่บบ่กินน้ำเย็นเด้อโม หึ บรรยากาศหนาวกินน้ำเย็นได้เพิ่นนี่ อืม มีแต่
มีแหวนสองวงวงหนึ่งเห็นไหมครับ
อ่า
วงอันน่ะแหวนแหวนธรรมดา
มือใหญ่กว่าบ่ ตอนแรกนะแต่ว่าสิย้ายมาทางนี้เนาะไอ้โมเนาะตอนแรกเนาะใครแต่ว่าบ่ย้ายมาถ้าว่าย้ายมาก็เปียกเบิดแล้วทางนี้แฮ่งเปียกกว่าเก่า
เออใครแล้วว่าช้างไปนอนอย่างนี้ถ้านอนอีหายันพากันฮูบขึ้นเทิงอยู่ดอก
อืม แต่ว่าใครแต่สร้างเพิ่นนอนตั้งเทิงเนาะ
อือ
เลยบ่เปียก ฝนตกอีหลี
คิดว่ามันสิบ่หัวเด้
มันหัวแล้วเคยหัวแล้วฝนตกแห้งแห้งหัวแล้ว
เอออันนี้ขึ้นไป
อืม สังกะสีมันอันนั้น
อืม
ใครดอกเพิ่นเฮ็ดเวียกมันจั่งบ่ร้อนเนาะมืดครึ้ม <laughs> ฝนสิตกเฮ็ดเวียกบ่เมื่อย
ใช่มันตก
แต่น้อย
จบ
บ่ตกบ่มื้อนี้
บ่ตกดอก
เออ บ่ตก ดีแล้วเนาะยันว่าฝนตกรินนั่นแหละ เฮ็ด ไปไสก็ยากเนาะพี่น้องตกหลายก็ อืม เพิ่นหาก็เฮ็ดเช้านี้บ่ไอ้โมนี่ ไวเนาะ เพิ่นเฮ็ดไวได้พี่น้องไอ้สร้างมันนะ เอากลางคืนจะแม่นอยู่ไสสลดเจ้านะ
อยู่ใน
โอ้เข้าใน ติดลองติดก็บ่ได้บ่ มันเป็นนำหยังนะ อืม
ขึ้นมาได้มันสิได้
ลองดูเขาบอกอยู่ โอ้ยโอ้ยย้านเด้ ใช่บ่โอ้โอ้
หายปะ หายปะเชื่อน โอ้ขายนะ
<laughs> รถติดบ่ได้พี่น้องไปไสก็ยากแล้วบัดนี้ มีแต่ไปยืมรถไอโฟนแล้วไอโมเนาะ ยืมรถไอโฟนไปห้านไปหยังกะ
โอ้ยจังได๋ก็เจ้เพิ่นเมื่อก็บ่ได้
อืม
บ่ได้กินแล้วน้ำก่อน
ไผเมื่อ
เจ้เพิ่นแล้ว
อ้าวเพิ่นสิไปไส
แม่เพิ่นอยากมาเพิ่นก็มา
อ๋อ มันเป็นเป็นรถเป็นรถแม่เจ้าแม่นบ่
ส่วนผสม
อืมแต่ว่าเพิ่นเอามาขี่ มีแต่ว่าย่างไปซื้อไอ้โมเอ้ย <laughs> ย่าง
ให้ช่างให้ให้ให้ช่างเออให้ไอ้ลายรับซื้อ
ให้เราไปซื้อบ่ให้เราย่างไปซื้อเนาะ
เพราะว่าเราย่างไว
อืม เลย เป็นกบไม้อันนี้พี่น้อง <laughs> บุกเป็นบุกเลยไวได้ผลเห็ดพี่น้องเนาะสี่คนบ่โมสั่ง สี่เลยเนาะ
หา
หาคน อ๋อไว อืม ได้เฮือนเลยมีแต่ทำความสะอาดแล้วไอโมบัดนี้ซ้ำสิเฮ็ดเจ้า <laughs> เก็บเก็บถูกมือเด้อไอโมเด้อเฮือนแล้วเลย <laughs> สามสิบปัดพี่น้องเอ้ยเฮือนงามซ้ำ อืม สวยงาม จะหน่อยก็ลูกตื่นแล้วนี่จักโมงเพิ่นนอนตื่นแล้วโม
ตื่นมาก็ตื่นแล้ว
เออแฮงตื่นไวซ้ำ <laughs> สร้างเพิ่นกบไม้
อืม เป็นแผล
มียากินอยู่บ่เลย เจ็บหัวแต่เป็นหวัดเนาะแข็งคนซ้ำ อืม มื้อนี้ก็หนทางเขามานะยากยากพี่น้องเอ้ยตอนแรกก็ลืมเลยว่าฝนตกนะลืมไปเลยเขามาว่ามื่นอยู่ ฝนตกลิน ฝนตกแห้งเติบ แบบเมื่อคืนนี่ตกแห้งแห้งเนาะ
อยู่ฝนฝนตกอ่ะ
ฮะ
อยู่ฝนฝนตกอ่ะ
วายเฮือนเฮาได้น้ำอ่าเต็มถังใหญ่ๆนะ มันตกแล้วมันมีไซคาตรงน้ำมันนะพี่น้อง คนแถวนี้อะมันสิมีน้ำหลายเนาะเจาะแป๊บเดียวก็ถึง แห้งสิมีน้ำ
อ่ะอยู่อยู่หุ่นนะบ่ได้จะบ่ได้เจ้าน้ำบ่
มันเจาะบ่ได้
บ่ได้จะไปขุดเอา
กำลังหาสร้างอยู่ตอนนี้นะมันมันแบบว่าเคยเจาะแล้วแล้วบัดนี้เจอหินด้านแล้วเพิ่นก็เลยเซาแบบผู้ใหญ่เพิ่นเจาะให้คือกันหั้นนะ ก็เลยบัดนี้เจาะเองบ่มีอันนั้นแล้วก็ยา
ขุดเอา
ก็บ่ได้คือกัน มันต้องเลิกลงไปอีกเพราะว่าเฮือนเฮานะมันอึดน้ำ บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย
ขุดเป็นน้ำสางเอา
เป็นน้ำสร้างก็มันบ่ถึง
เห็นบอกว่าแบบอยู่เฮือนนะยังขุดเอา
บ่มีน้ำบ่เฮือนเจ้าก็
ตอนนี้พี่ก็เจาะอะแหละ
อืม
บัดนี้ขุดเอาไป
เจาะบ่ได้เนาะ
ขุด ขุดลงไปแล้วเราก็ซื้อเอียนมาปล่อย
อืม
ถึงได้น้ำ
บ่ ซื้อเอียนมาปล่อย <laughs> บดแห้งอีหลีพี่น้องฝนสิมาอีกแล้วนี่เนาะ เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะมาหาไอ้โมสิเฮ็ดหยังบัดนี้สินอนบ่หรือว่าสิเอาลูกอาบน้ำ <laughs> สิเฮ็ดหยังฝนก็ตกเดี๋ยวก็ฝนรินมาแล้วนี่ <laughs> ซักผ้าบ่ได้ไอ้โมนี่พี่น้องเอ้ยโดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบไปก่อนเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แวะมาหาไอ้โมคือเก่าโดยไปไสบ่ได้แหล้วพี่น้องเพิ่นก็รถเพแล้ว <laughs> โดยอ่าพอดีมาแล้วก็ซื้อปลาแห้งมาให้เพิ่นก็พอดีปั่นกับสร้างเนาะเมียนปิ้งกินโดยสบายดีไอ้โมโดยน้องมนต์ก็หลับเนาะตอนนี้ยังบ่ทันตื่นสร้างมันก็ลงมือเฮ็ดอยู่โดยพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอ่าสร้างมันก็เฮ็ดไวแรงพี่น้องเนาะพวกอ่าเพิ่นก่อห้องน้ำแล้วทางในก็โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบก่อนเนาะโดยน้องราตรีต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี